องค์การสวนพฤกษศาสตร์เตรียมจัดงาน Botanic Festival สองพันสิบสี่ ภายใต้แนวคิด คุยโม้โอ้อวดพฤกษ์พรรณ หรรษา จะรวมพันไม้และดอกไม้นานาชนิดมาไว้ในบรรยากาศที่ห้อมล้อมด้วยขุนเขา ท่ามกลางม่านหมอก ซึ่งจัดขึ้นในปลายเดือนธันวาคมนี้ ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ปลายเดือนธันวาคมนี้นะคะ องค์การสวนพฤกษศาสตร์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ชวนร่วมสัมผัสบรรยากาศท่ามกลางหุบเขา พร้อมเรียนรู้ความหลากหลายทางพฤกษศาสตร์ ในงาน Botanic Festival สองพันสิบสี่ ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิด คุยโม้โอ้อวด พฤกษ์พรรณ หรรษา เป็นการรวมความหลากหลายหลากสีสันของพันไม้และดอกไม้ ที่แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มค่ะ คือกล้วยไม้ ขิงข่า กระบองเพชร และพืชที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ พร้อมเปิดตัวโรงเรือนจัดแสดงรวมพันไม้เขาหินปูน และพันไม้แรกพบในประเทศไทยค่ะ
Botanic Festival เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวกับพืชวงขิงข่า เพื่อที่จะเผยแพร่ให้ประชาชนได้ทราบว่าในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมวิชาการขิงข่าโลกครั้งที่เจ็ด แล้วก็จะมีงาน เอ็กซ์โป ของพืชวงขิงข่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วย โดยที่องค์การสวนพฤกษศาสตร์เป็นเจ้าภาพค่ะ
นอกจากนั้นนะคะยังมีกิจกรรมสุดพิเศษคุยโม้โอ้อวดเรื่องกล้วยไม้ โดยมีการจัดเสวนาทางวิชาการกล้วยไม้ เพื่อเชื่อมโยงสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นิทรรศการการกลับคืนสู่บ้านเกิดของกล้วยไม้ รวมถึงการจัดกิจกรรมดนตรีในสวน เวทีกลางแจ้ง การออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ มุมหนังสือ และโซนสำหรับเคาท์ดาวน์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ งาน Botanic Festival สองพันสิบสี่ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ